สวัสดีครับผมจ่าสันนะครับ วันนี้จะมาขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับ กรณีที่มีบางท่านถามมาว่าเราจะอัปโหลดไฟล์ข้อมูลเข้าไปใน info ทำยังไงนะครับก่อนอื่นท่านต้องทำการสำรองข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่จะทำทุกอย่างต้องสำรองข้อมูลก่อนนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ท่านอาจจะถ่ายโอนปีพศมาเป็นปี 65 แล้วใช่ไหมครับ นะครับท่านอาจจะถ่ายโอนปีพศมาเป็นปี 65 แล้วดังนั้น ถ้าท่านไม่สำรองข้อมูลนะครับ ถ้าท่านเกิดไปดึงข้อมูลปี 64 มาเลยนะครับ ข้อมูลปี 65 ที่ท่านถ่ายโอนมาอาจจะ ถูกล้างหายไปนะครับ ดังนั้นท่านต้องทำการสำรองข้อมูลก่อนนะครับ ท่าน เลือกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการสำรองข้อมูลครับ กดสำรองข้อมูลนะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ ทีนี้ท่านจำไฟล์ด้วยนะครับว่าไฟล์ณปัจจุบันนี้ที่ท่านสำรองนะครับ ก็คือไฟล์ ชื่ออะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อท่านทำการสำรองข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ท่านก็ปิดออกไปนะครับ แล้วก็เปิด ไปเรียกไฟล์ข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ปี 2564 มานะครับ ก็ใช้คำสั่งเรียกคืนข้อมูลนะครับ เรียกคืนข้อมูล โอเคนะครับ ไปเรียกคืนเมนูตรง รูปไอคอนนะครับ ซึ่งเป็นการ สำรองอยู่แล้วนะครับ เราก็เรียกคืนข้อมูลขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมเรียกคืนข้อมูลนะของปี 64 นะครับ ผมก็เรียกคืนขึ้นมาเลยครับ รอจนไฟล์ข้อมูลที่เรียกคืนข้อมูลขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เป็นไฟล์ที่เป็นของปี 64 นะครับ ของปี 64 โอเคครับ เมื่อท่านเรียกคืนข้อมูลเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมว่าท่านต้องเมื่อท่านจะเข้า LTAX ทุกครั้ง ถ้าท่านกลับมาเรียกคืนข้อมูลนะครับ ท่านต้องทำการคลิกออกจากระบบก่อน เพื่อให้ โปรแกรมนั้นทำการรีเซ็ตนะครับ ท่านต้องออกจากระบบก่อนแล้วก็เข้าใหม่นะครับ ถึงจะกลายเป็นข้อมูลที่กลับมาสู่ปี 64 เมื่อท่านทำการเรียกข้อมูลปี 64 กลับมาแล้วนะครับ เมนูที่ท่านต้องใช้งานปัจจุบันนี้ก็คือการเมนูหนังสือรายการนะครับ คือภดส.1นะครับภดส.1 ตรงนี้ จะเป็นเมนูที่ใช้ในการดึงข้อมูลเพื่อไปรายงาน info นะครับภดส.1 ที่เราจะทำการรายงาน info นะครับ แต่เดิมนั้นเราพิมพ์ออกมาเป็นไฟล์เพื่อไปทำการติดประกาศนะครับ แต่ตอนนี้เราจะใช้ในการ รายงานเข้าไปสู่ระบบ info นะครับ เราต้องเลือกให้เป็นเมนูของ Excel นะครับ โอเคครับ ท่านก็ทำการเลือกเลยนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ จะได้ไฟล์เป็น Excel แบบตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อท่านเลือกไฟล์ Excel เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำนะครับ คือท่านต้องบันทึกเป็น เนื่องจากระบบ Info ที่เราต้องการรายงานนะครับ เขาบอกว่า ที่ท่านต้องแนบนะครับเขาจะมีนามสกุลให้ท่านเลือกอยู่ว่านามสกุลที่ท่านต้องรายงานได้จะเป็นนามสกุลแบบนี้นะครับนี่คือนามสกุลที่ท่านสามารถอัปโหลดได้ แต่ถ้าท่านไม่ใช่ไฟล์นามสกุลนี้นะครับไฟล์นามสกุลตามที่เขาต้องการ เวลาท่านคลิกเข้าไปอัปโหลดแล้วท่านจะหาไม่เจอครับไฟล์นี้จะไม่สามารถจะแสดงขึ้นมาได้ นะครับหรือแม้ท่านไปเลือกเป็น ไฟล์ที่ต้องการอย่างอื่นนะครับก็ไม่สามารถอัปโหลดเข้าไปได้เพราะไฟล์ที่เขาต้องการเขาระบุไว้ว่า ต้องเป็น Excel นามสกุลนี้เท่านั้นนะครับเห็นไหมครับมี2นามสกุลให้ท่านเลือกนะครับท่านจะเลือกนามสกุลใดก็ได้ ดังนั้นเวลาท่านจะ เลือกอัปโหลดเข้ามาสู่โปรแกรม รายงานการรายงาน info นะครับตัว Excel ที่ท่าน ดาวน์โหลดออกมาจาก LTAX3000 ท่านต้องเลือกบันทึกเป็นนะครับบันทึกเป็น เสร็จแล้ว นะครับท่านไปฐานที่เก็บนะครับ ฐานที่เก็บของท่านที่ท่านต้องรายงานแต่นามสกุลนะครับท่านสังเกตนะนามสกุลณปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่นามสกุลที่โปรแกรมต้องการรายงาน info ที่ต้องการนะครับท่านต้องเปลี่ยนนามสกุลก่อนนะครับเปลี่ยนให้เป็นนามสกุลตามที่โปรแกรมต้องการครับอย่างเมื่อกี้คือนามสกุลอะไรครับ ก็คือ นามสกุลตัวนี้นะครับ นี่นะครับนามสกุลที่โปรแกรมต้องการนะครับท่านก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลให้ถูกต้องตามเขาด้วยนะครับโอเคนะครับท่านก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลแบบนี้ครับ นะครับแล้วก็บันทึกเป็นนะครับ ท่านอาจจะไม่ต้องเปลี่ยน ชื่อไฟล์ก็ได้นะครับบันทึกเป็นไปเลยนะครับทีนี้ถ้าท่านเลือกไฟล์แล้วนะครับพอข้อมูลเข้าไปนะครับ อัปโหลดข้อมูลเข้าไป ท่านก็ลองเลือกดูครับ ได้ดีเห็นไหมครับ ที่ผมเก็บไว้นะครับ ถ้าสังเกตไหมนะครับนามสกุลที่เขาต้องการแล้วจะต้อง เป็นนามสกุลเดียวกันนะครับกับตัวนี้นะครับเป็นนามสกุล ซึ่งเป็นนามสกุล ชนิดเดียวกันนะครับ ดังนั้นตอนที่ท่านบันทึกเป็นนะครับถ้าท่านอัปโหลดข้อมูลมาแล้วท่านกดบันทึกเป็นนะครับกรุณาเปลี่ยนนามสกุลให้ตรงกับที่โปรแกรมเขาต้องการด้วยนะครับโอเคนะครับอันนี้วิธีที่1นะครับที่ท่านติดปัญหากันในการอัปโหลดข้อมูลนะครับ ส่วนที่2ครับข้อที่2ที่ท่านติดปัญหากันนะครับท่านจะเอาพอร์ต7มาจากไหนนะครับพอร์ต7ที่เราจะทำการ อัปโหลดลงตรงนี้นะครับที่เราจะไปใส่ Google Drive ในตาม วิดีโอที่2ผมที่ทำไว้ให้นะครับตามวิดีโอที่2ที่ผมทำไว้ให้ว่าเราจะเอา Google Drive มาใส่นะครับแต่ว่า ท่านจะไปเอาพอร์ต7มาจากไหนในเมื่อพอร์ต7นั้นไม่อยู่แล้ว แล้วก็ที่ทำมาไม่ได้เซฟเป็นไฟล์ Excel นะครับเป็นไฟล์ PDF แล้วส่งไปให้ประชาชนเลย แล้วเราจะไปเอาไฟล์ Excel นั้นมาจากไหนนะครับมีบางท่านถามมาผมก็เลย ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับไฟล์ Excel ที่ท่านจะ นำมาได้นะครับท่านก็คือ ท่านไปที่เมนูจัดเก็บรายได้ รายการประเมินภาษีนะครับ นี่เมนูจัดเก็บรายได้รายการประเมินภาษีนี้นะครับ จะมีข้อมูล <coughs> เราที่เคยเก็บภาษีเขาอยู่แล้วนะครับ จะมีชื่อเก็บไว้นะครับ เมื่อท่านเห็นเมนูนี้แล้วให้ท่านคลิกตามที่ชื่อเลยนะครับ พอคลิกที่ชื่อนะครับจะ ขึ้นรายการการประเมินที่ค้างตั้งแต่ปีที่แล้วไว้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้ารายการประเมินนั้นเป็น0 บาทนะครับ เป็น0 บาทตรงนี้ท่านต้องทำการคำนวณใหม่นะครับทำการคำนวณใหม่ แล้วก็เลือกเป็นภดส.7นะครับ แต่ท่านเลือกเป็น Excel นะครับท่านเลือกเป็น Excel เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านคลิกกดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับ เมื่อท่านเลือก Excel แล้วท่านคลิกคำว่าย้อนกลับต่อนะครับ ย้อนกลับตรงนี้นะครับ เมนู รายชื่อที่2นะครับ ท่านก็คลิกต่อรายชื่อที่2นะครับ ถ้ามีการ ยอดคำนวณภาษียังค้างอยู่ แสดงว่าเราสามารถพิมพ์ภดส.7ได้เลยครับ ท่านก็เลือกภดส.7นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นไฟล์ Excel นะครับ ท่านก็เซฟไปนะครับ แต่การเซฟนี้ส่วนมากนะครับ ไฟล์ที่เก็บไว้ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด เวลาเซฟมาเห็นไหมครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ท่านก็ค่อยคัดลอกไปนะครับ ค่อยคัดลอกไป ไฟล์ Excel ที่เราเซฟลงมานะครับ ค่อยคัดลอกไป แล้วก็ทำการ ใส่ Google Drive เข้าไปนะครับภดส.7นะครับภดส.7โอเคครับ ถ้าติดขัดประการใดนะครับ ก็ให้ท่านทักมาได้นะครับ